คะอย่าเพิ่งดันขึ้นมาจนเลนมันเล็กอะค่ะ ข้างหน้ามันจะไม่มีช่องทางเดินนะคะ ขออนุญาตหัวแถวหลังนะคะค่อยๆขยับแล้วรวมเป็นแถวเดียวนะคะตอน
คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ เดี๋ยวจะพาเข้างานแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
บอกว่าคนนี้คนเยอะมาก ดูเห็นไหมคนเยอะมาก คนเยอะมากๆเลย
เชิญเลยค่ะ
คนเยอะมากครับเดี๋ยวเข้าไปดูในงานดีกว่าว้าวอลังการวันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าคนเยอะมากแม่นางเออ คนเยอะจริงๆอันนี้เรามาถึงบริเวณงานแล้วข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า ไปดูข้างในนี่เลย ตอนนี้เรามาถึงบริเวณงานแล้วครับ ข้างในแบบ อลังการมากเปิดเลยช่องวันสามสิบเอ็ด อย่าลืมนะครับคืนนี้เปิดเลยช่องวันสามสิบเอ็ด สามทุ่มสิบห้า สดสดเลยวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครจะเป็นมิสแกรนด์คนที่แปดของประเทศไทยนะคะ
แล้วแล้วเรามาอยู่บริเวณในงานแล้ว
เซรั่มรักแร้นางงามเพื่อใต้วงแขนที่ดีกว่า เซริซี่โปรแอคทีฟทรีทเมนต์เซตผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมสูตรเคราตินปลดล็อกทุกปัญหาผมเสียด้วยคุณค่าของสารสกัดเคราตินเข้มข้นจากขนแกะและทองคำเหลืองที่ช่วยเพิ่มความเปล่งประกายเงางามให้เส้นผมแบบทวีคูณเปลี่ยนทุกปัญหาผมเสียให้ฟื้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
คนเยอะมากครับวันนี้ดูทยอยเดินเข้ามา ภายในงาน คนเยอะมาก
เซริซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของ
เลดี้โอเดรแป้งผมรองพื้นสูตรใหม่สามเฉดสีคุมมัน มั่นใจเหมือนเดิม แพ้ง่ายใช้ได้สบาย